ผมดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้แล้วนะฮะ ในระหว่างดูไปก็เอาตรงๆนะ อยากจะหัวเราะออกมาเป็นภาษามอนเตเนโกรมาก หลายท่านสงสัยเอ๊ะไอการหัวเราะออกมาเป็นภาษามอนเตเนโกรเนี่ย มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะฮะนี่คือการหัวเราะออกมาเป็นภาษามอนเตเนโกร <laughs> เล่นเหี้ยอะไรสัตว์ <laughs> นี่ หัวเราะออกมาเป็นภาษามอนเตเนโกร นะฮะดูอีกครั้ง <laughs> เล่นเหี้ยอะไรสัตว์ โอเค ลองเอาไปทำตามดูนะฮะ น้องๆหนูๆเยาวชนของชาติ คือดูแล้วมัน เขาเรียกอะไรทุเรศทุรังสายตาสุดๆนะเล่นดีอยู่แค่ยี่สิบนาที หลังจากนั้นก็ เข้าอีรอบเดิมสเปะสปะนะฮะเล่นกันไม่เป็นทรงไม่เป็นระบบ อะไรของแม่งก็ไม่รู้อะนะแล้วก็ถูกล่อเป้าเหมือนเดิม ไอ้ที่รอดพ้นจากการเสียประตูมากกว่าหนึ่งเนี่ยนะครับ มันมีเหตุผลอยู่สองอย่างสองข้อข้อแรกเลย คือผู้มาเยือนอย่างเบิร์นลี่เนี่ย เขาไม่ใช่ทีมที่คุณภาพสูงส่งอะไร คือถ้าเขาเป็นทีมที่ดีอ่ะ เขาไม่อยู่รองบ๊วยหรอก เขาไม่อยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางหรอกถ้าเขาถ้าเขาเกมรุกจัดจ้านเกมรับเหนียวแน่นแข็งแกร่งเขาไม่เป็นรองบ๊วยนะครับเบิร์นลี่เอาตรงๆโคตรอูดดี้ นะฮะโอกาสเยอะแต่หนักไปทางยิงทิ้งยิงขว้างกับยิงนกตกปลาแมนยูเรรอดมาบางจังหวะโอ้โหเน่งๆควรจะได้ประตูก็ไปติดองเดรโอนาน่านะครับองเดรโอนาน่าเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแมนยูก็เลยรอดพ้นจากการเสียประตูแต่สุดท้ายนะฮะมันก็ต้องมาเสียจุดโทษจนได้และเหตุการณ์แบบเนี้ย มันเกิดขึ้นกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วมันไม่รู้จักจำ นะฮะไม่ไม่รู้จักเอาบทเรียนนะมาเป็นประสบการณ์มาแบบเอ้ยมาแก้ไข นะฮะนำก่อน ถูกตีเสมอ ตีเสมอได้ แพ้จำได้ไหมเจอกับฟูแล่มในบ้านไอ้เฮียแม็กควายอุตสาขึ้นไปตีเสมอได้นาทีสุดท้าย เขาบุกกลับมาก็เสียประตูเกมกับเบรนท์ฟอร์ด ขึ้นนำช่วงทดเจ็บ โดนตีเสมอช่วงทดเจ็บกว่านี่ก็เหมือนกันอุตส่าห์นำเขาได้เหลือแค่สิบนาทีนิดๆนะ อีกไม่กี่นาทีต่อมา ก็เสียประตูแบบ ไม่ควรจะเสีย คือมันเป็นเรื่องเดิมๆเป็นภาพเดิมๆเป็นหนังม้วนเก่านะครับ ที่ผู้จัดการทีมเนี่ย ไม่รู้จักเอาบทเรียนเนี่ยมาแก้ไข นะครับได้รับบทเรียนไม่รู้กี่บทต่อกี่บทแล้ว ไม่เคยเอามาแก้ไขไม่เคยเอามาปรับปรุง กลางโบยังไงแม่งก็โบอยู่อย่างนั้นนะครับผมดูอีกรอบนึง โอ้โห ใครเป็นมิดฟิลด์ตัวรับวะ คือกลางสามตัวเนี่ย แต่ละทีมเขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนอ่ะใครเล่นหมายเลขหกใครเล่นหมายเลขแปดเชื่อมเกมใครเล่นหมายเลขสิบ playmaker ของแมนยูไม่มีฮะมั่วไปหมด นะเดี๋ยวเป็นหมายเลขสิบพร้อมกันเดี๋ยวเป็นหมายเลขแปด หมายเลขหกไม่มีเพราะว่าหมายเลขหกคนเดิมคือกาเซมิโร่ เขาถอยลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก นะครับตอนแรกก็เข้าใจว่าอ๋อคงเอาไมนูหรือไม่ก็คริสเตียนเอริกเซนเนี่ยยืนปักหลักเล่นเกมรับไม่ ไม่มีขึ้นไปหมด นะฮะไม่มีไม่มีการแบบหมุนเวียนสลับกันทำหน้าที่ ไม่มีการทดแทนกัน เวลาเบอร์ลี่เขาบุกมาเขาก็ทะลุทะลุทะลุตรงกลางมา มาเผชิญหน้ากับ พื้นที่สุดท้ายนะเข้ามาพื้นที่สุดท้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อคืนเนี้ย ในเกมเมื่อคืนเนี้ยนักเตะที่โดดเด่นของแมนยูคือ แฮร์รี่แม็กควายช่วยทีมเยอะสกัดบอลเคลียร์บอลเข้าบล็อก แต่สุดท้าย ก็มาเสียประตูอยู่ดีนะฮะจากจุดโทษแล้วต้องบอกว่า เป็นการเสียประตูแบบโง่ๆด้วยอืม จริงๆผม วิพากษ์วิจารณ์แมนยูอย่างละเอียดถี่ถ้วนไว้หมดแล้วนะครับใน การไลฟ์เมื่อคืนนี้ใครไม่ได้ชมก็สามารถไปชมย้อนหลังได้นะฮะที่ แฟนเพจ Facebook บอบูนะครับหรือจะสะดวกดูทาง YouTube ก็สามารถเข้าไปที่ช่อง บอบู Channel ได้นะฮะขอความกรุณาแล้วกันผมก็เลยไม่อยากจะพูดซ้ำ พูดซ้ำแล้วแม่ง หัวจะปวดนะฮะมันจะเครียดขึ้นมามันจะแบบโอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อคืนเนี้ยให้กูดูบอลแบบสบายๆอีกนัดนึงก็ไม่ได้ สามนัดล่าสุดเนี่ยนะฮะเจอหมูหมดเลย เมื่อวันอาทิตย์ก่อน เอฟ เอ คัพรอบ รอบรองชนะเลิศ เจอทีมระดับแชมเปี้ยนชิพอย่างโคเวนทรี คิดว่าจะได้ดูแบบสบายๆนอนกระดิกนิ้วตีพุง นะครับนำ สามศูนย์ รูปเกมเหนือกว่าทุกเหลี่ยมมุม อยู่ดีๆเครื่องพังนะฮะเพลาหัก โอ้ โดนตีเสมอดีเกือบแพ้ ถ้าแพ้เนี่ยป่านนี้ยังยังเซ็งกันไม่หายเมื่อกลางสัปดาห์เจอทีมบ๊วยของตาราง นะครับอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เกือบถูกบ๊วยติดคอโดนนำก่อนสองครั้งสองครา ล่าสุดเมื่อคืนเจอรองบ๊วย นะรอดพ้นจากการถูกบ๊วยติดคอ แต่ก็มาถูกรองบ๊วยติดคอจนได้คิดเอา เจอทีมโคเวนทรีเจอเชฟยูเจอเบิร์นลี่ สามนัด มึงเล่นแบบกระเสือกกระสนและเสียประตูทุกนัด นะครับ <laughs> พูดแล้วอยากจะหัวเราะออกมาเป็นภาษามอนเตเนโกรอีกครั้ง <laughs> เล่นเหี้ยอะไรสัตว์ นะครับก็รบกวนไปดูเอาแล้วกันวันนี้อยากจะมาพูดถึงจังหวะ ที่มันเกิดปัญหานะครับ จุดโทษของแมนยูเนี่ย เอาตรงๆนะ ผมโทษว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเองมากกว่าเป็นความผิดพลาดของผู้ตัดสิน อันนี้พูดกันตรงๆนะหนึ่งคือกาเซมิโร่ เก๋ามาตลอดทั้งเกมเอาตัวรอดมาตลอดทั้งเกมด้วยความเจนจบของตัวเอง สุดท้ายเก๋าเกินเหตุตกม้าตายจังหวะนั้นน่ะไม่ควรเสี่ยงเล่นมงคืนผู้รักษาประตูนะครับถามว่าเพราะอะไรโอ้โหไอ้เหี้ย สีเหลืองแม่งอยู่ในกรอบเขตโทษเต็มไปหมดสีเหลืองคือเบิร์นลี่นะไม่ใช่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ นะครับที่เข้ารอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่เบิร์นลี่ ทีมท้ายตาราง คู่แข่งอยู่เต็มไปหมด การหม่งคืนผู้รักษาประตูมันต้องเป๊ะมันต้องแม่นยำพลาดไม่ได้ แต่นี่มั่นใจเกินเหตุ นะครับเยือกเย็นเกินไป เก๋าเก๋าเรียกเก๋าแบบไม่เข้าท่า นะพี่เสมวิโรจน์มงคืนเบาเกินไปน้ำหนักขาด พอน้ำหนักขาด ไอ้องเดรโอนาน่ามันไม่มีทางเลือกมันเป็นผู้รักษาประตูมันก็ต้องโถมมา พยายามที่จะชกบอลปรากฏนะครับจังหวะมันผิดพลาดตรงนี้ว่า เป็นอารอนวันวิสก้าเนี่ยมงเคลียร์ได้ก่อนมงเคลียร์ปุ๊บ นะฮะ จังหวะต่อมาเสี้ยววินาทีต่อมาโอนาน่าโถมเข้ามาใส่ผู้เล่นของเบิร์นลี่คอแม่งแทบหลุดออกจากบ่า นะก็เอาตรงๆอ่ะ คือถ้าจะไม่ให้จุดโทษอ่ะมันก็พอมีมุมอธิบายได้ว่าอ่ะก็ ก็ครองบอลไม่ได้ไม่ได้เล่นบอลคือพูดง่ายๆว่าต่อให้โอนาน่าไม่โถมเข้ามาเบิร์นลี่ก็ไม่มีทางได้ประตูจากจังหวะนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันเป็นการเล่นทำฟาวล์จังหวะต่อเนื่อง นะฮะเข้าบอลแรงเข้าบอลหนัก ไม่เจอบอลด้วยนะครับไม่เจอบอลมันก็ฟาวล์เข้าบอลแรงเข้าบอลหนักไม่ระมัดระวัง นะครับอาจจะทำให้ผู้เล่นบาดเจ็บอ่าคู่แข่งบาดเจ็บได้ และที่สำคัญ เข้าบอลแบบเนี้ยมันไม่เจอบอลนะครับผู้แข่งไม่ได้ครองบอลก็จริงแต่ถามว่าฟาวล์ไหมมันฟาวล์ก็ในเมื่อฟาวล์ในเขตโทษมันก็ต้องเป็นจุดโทษจุดเนี้ย ผมอาจจะไม่เตะขิดตัวขวงใจแล้ว นะโอเคผู้ตัดสินก็ ถือว่าผู้ตัดสิน ทำหน้าที่ได้ถูกต้องแล้วกัน แต่จังหวะแฮนด์บอลเนี่ย จังหวะที่ อันโตนี่เดอะหมุนนะครับ เตะบอลไปโดนมือขวาของผู้เล่นเบอร์ลี่ผมจำชื่อไม่ได้ไลฟอสเตอร์หรือเปล่า นะครับ ผมมองว่าจังหวะนั้น ต้องเป็นจุดโทษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถามว่าทำไมถึงมองแบบนั้น นะครับ จุดโทษเนี่ยอ่ะโอเคเราจะสังเกตนะฮะ จุดโทษตามกติกาที่อยู่ในตำราเนี่ยจากการแฮนด์บอลนะอ่าขออภัยเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้พูดรายละเอียดแฮนด์บอลนะครับแฮนด์บอลในเขตโทษ หนึ่งคือไม่เจตนา นะถ้าจะรอดพ้นจากการไม่เสียจุดโทษคือไม่เจตนา สองคือ ไม่ได้ผิดธรรมชาติไม่ได้ทำให้ตัวมันใหญ่ขึ้นแบบผิดธรรมชาติ ในกฎไม่ได้ระบุนะว่าแนบหรือไม่แนบเขาแค่บอกว่า ไม่ทำให้ตัวใหญ่ผิดธรรมชาติ นะอ่ะคนภาคบอกแขนแนบลำตัว นะครับผมก็ มองว่า มันก็ไม่ถึงกันแนบชิดสนิทใจเหี้ยอะไรขนาดนั้น คือถ้าแนบเนี่ยเมื่อวานอธิบายไปรอบหนึ่งแล้วแนบก็ต้องแบบอย่างนี้เหี้ยแนบอยู่ในนี้หรือไขว้หลังเอามือไขว้หลังเห็นไหมฮะกองหลังชอบเอามือไขว้หลัง เวลาเข้าไปสกัดบอล เอามือไขว้หลังคือมือแม่งอยู่ข้างหลังอ่ะไอ้อย่างเงี้ยเจตนาชัดเจนว่ากูแนบไม่รู้จะแนบยังไงแล้วถ้าหดได้กูหดไปแล้วไอ้สัตว์ แต่แขนของผู้เล่นเบอร์ลี่กางออกมานะครับระดับหนึ่งไม่อ่ะโอเคอาจจะไม่ได้กางแบบกางปีกหรือกางแบบ อารอนวานบิสก้าเกมที่โดน คอนทรีนะฮะตีเสมอเป็น สามสาม เสียจุดโทษอันนั้นมันกางขึ้นมาแบบผิดธรรมชาติตัวมันใหญ่ขึ้นตัวมันเก้งก้างขึ้น อันเนี้ยไม่ได้กางมาขนาดนั้นแต่ไม่ได้แนบแน่ๆยืนยันนะฮะไม่ได้แนบกางออกมาสักประมาณคืบหนึ่ง และที่สำคัญคือมันขัดขวางทิศทางการพุ่งของลูกฟุตบอลมันขัดขวางวิถีของลูกฟุตบอลที่กำลังจะพุ่งเข้าไปหน้าประตู เพราะฉะนั้น มันทำให้แมนยูเสียโอกาสนะครับในการเล่นหน้าประตูเพราะว่าบอลมันจะผิดธรรมชาติไป มันกระเด้งมือมันก็ฉลับมือมันก็ ผิดธรรมชาติของบอลที่มันควรจะพุ่งมาตามที่ตามที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นผมมองว่า สามารถให้จุดโทษได้ นะครับสามารถให้จุดโทษได้พูดแบบนี้แล้วกัน หรือถ้าเรามองอีกมุมนึงอ่าสมมตินะฮะถ้าคุณบอกว่าเอ้ยเขาแนบลำตัวเขาไม่ได้ทำตัวให้ใหญ่ขึ้นเขาไม่ได้เจตนาเข้าใจอันนี้เข้าใจก็เลยไม่ให้จุดโทษแต่ทีเนี้ยโอเค ไม่ได้ทำไม่ได้ทำตัวให้ใหญ่ขึ้นไม่ได้เจตนาแต่ลองคิดแบบนี้นะครับสมมุติไอ้ผู้เล่นเบอร์ลี่ที่แม่งทำแฮนด์บอลน่ะแม่งไปยืนจังก้า อยู่บนเส้นประตู บอลแม่งผ่านผู้รักษาประตูมาแล้วมีผู้เล่นคนเนี้ยยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายบนเส้นประตูและแม่งโดนมือที่ไม่ได้กางออกมาเยอะแยะมากมายอะไรไม่ได้ทำตัวให้ใหญ่และไม่ได้เจตนามันไปขัดขวางไม่ให้บอล ทะลุเข้าไปข้ามเส้นประตูเข้าไปเป็นประตูเนี่ย ผมถามว่ามันควรจะเป็นจุดโทษหรือเปล่าล่ะ ก็เหมือนกันก็ก็เคสเดียวกันคือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาแล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้กางแขนผิดธรรมชาติ ผมมั่นใจนะฮะถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยคือมีคนยืนอยู่ บนเส้นแล้วแขนเขาอะไปขัดขวางไม่ให้บอลมันเข้าประตูต่อให้ไม่ตั้งใจต่อให้ตัวไม่ได้ใหญ่ขึ้นผู้ตัดสินก็จำเป็นต้องให้จุดโทษ อ่ะแล้วมันไม่เหมือนกันตรงไหนอะนะมันไม่เหมือนกันตรงไหนแล้วลองคิดกลับกัน ถ้าเป็นผู้เล่นแมนยูอะ อาสมมติเป็นอารอนวันบิสก้าที่แม่งเอาแขนแบบ ไม่ได้กางออกมาเยอะ นะไม่ได้กางออกมาเยอะแต่ไม่ได้แนบลำตัวแบบสนิท และแม่งโดนบอลขัดขวางทางบอล ผมโคตรมั่นใจเลยนะมั่นใจแบบเต็มระดามากๆว่า แมนยูเสียจุดโทษแน่นอน นะฤดูกาลนี้ ไม่ใช่แค่พวกพี่ๆนะฮะที่อยากกระทืบ พี จี เอ็ม โอ แอล โปเกมอนพี่กมลเฮียอะไรนั่นน่ะไม่ใช่แค่พวกพี่ๆไม่ใช่แค่เด็กหง นะครับ เด็กผีอย่างพวกกูนี่แหละไอสัตว์ นะจำชื่อไว้เลยเมื่อวานนี้จอห์นบรูคส์นะก่อนหน้านี้ก็มีไมเคิลโอลิเวอร์นะฮะมีแอนโทนีเทเลอร์มีพอลเทียนี่นะครับไอ้พวกเนี้ยขออนุญาตเรียกนะฮะเอาตรงๆ ไอ้พวกผู้ตัดสินเฮงซวย มาตรฐานบัตรซบตบชักไอ้สัตว์ แม่งชอบทำให้ผมเนี่ย เป็นคนหยาบอโลนเหมือนหนังกระโปกไอ้เหี้ย เห็นไหมพูดแล้วแม่งก็ขึ้น สำหรับค่ำคืนวันนี้นะฮะศึกพรีเมียร์ลีกเตะกันสามคู่ แต่เป็นคู่สำคัญเนี่ย สองเกมนะครับ สองทุ่มกับสี่ทุ่มครึ่ง สองทุ่มห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผมว่านี่คือ แมตช์ที่มีความสำคัญนะครับประหนึ่งนัดชิงชนะเลิศบอลถ้วยเลยเลยทีเดียว เกมลอนดอนดาร์บี้ต้องใช้คำว่าเป็นเกมอันดับหนึ่งของลอนดอนดาร์บี้เลยนะครับอันดับหนึ่งในด้านความเดือดดาลดุดันเข้มข้นนะครับอุดมด้วยศักดิ์ศรี มีความสำคัญระดับค่ายกครัวเลยทีเดียว ท็อตแนมฮอตสเปอร์กับอาร์เซนอลนะฮะเล่นกันที่บ้านของคลับไก่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม สำคัญสำหรับทั้งคู่นะฮะสเปอร์ ตอนเนี้ย ตามหลังแอสตันวิลล่านะครับ เจ็ดแต้มแต่แข่งน้อยกว่าสามนัด เพราะฉะนั้น ทุกคะแนนมีค่านะครับคือด้วยสถานการณ์ในการลุ้นอันดับสี่ อันนี้อันนี้ลุ้นอันดับสี่ก่อนนะฮะสเปอร์จำเป็นต้องชนะอาร์เซนอล และด้วยศักดิ์ศรีนะครับ ด้วยศักดิ์ศรี อาร์เซนอลนะฮะคือทีมที่สเปอร์แพ้ไม่ได้ คือแพ้ใครแพ้ได้ห้ามแพ้ไอ้ปืนใหญ่ ใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะแมนซิตี้ลิเวอร์พูลสเปอร์อาจจะไม่ขัดข้องแต่ ห้ามทีมเดียวที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะว่า ถ้าปล่อยให้ทีมนี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกพวกเขาอาจจะไม่มีที่ยืนแฟนบอลอาจจะถูกเยาะเย้ยถากถางได้ นะฮะทีมใดเป็นแชมป์เป็นไปห้ามเป็นอาร์เซนอล <laughs> นะสเปอร์นี่ไม่ยอมแน่ๆทั้งสถานการณ์ในการลุ้นอันดับสี่ทั้งเรื่องของศักดิ์ศรีสเปอร์เอาตายใส่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันนะครับ ไอ้ปืนใหญ่นะครับ The Gunners ตอนเนี้ยนำเป็นจ่าฝูงอยู่ก็จริง แต่ถ้าค่ำคืนวันนี้ พวกเขาไม่ชนะสเปอร์บุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับทีมตราไก่ไม่ได้ <laughs> ถ้าแพ้นะฮะจะ นำแมนซิตี้แค่แต้มเดียว ถ้าเสมอจะนำแมนซิตี้แค่สองแต้ม แล้วสี่ทุ่มครึ่ง พลพรรค เรือใบนะฮะเรือพิฆาต ทีมสีฟ้าแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ จะไปทำศึกหนัก กับ Nottingham Forest <laughs> ที่ City Ground ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะดูแล้วไม่น่าจะมีพลิกล็อกอะไร นะครับหรืออย่างแย่แมนซิตี้น่าจะเบียดชนะได้นั่นหมายความว่า ถ้าอาร์เซนอล ไม่ชนะนะครับไม่ชนะสเปอร์บุกไปเอาชนะน้องไก่ไม่ได้ แล้วแมนซิตี้ชนะแมนซิตี้จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกคืนนี้โดยมีเกมในมือนะฮะเตะน้อยกว่า เตะน้อยกว่าอาร์เซนอลเนี่ยหนึ่งนัด ส่วนอีกทีมหนึ่งนั้นตอนแรกก็ลุ้นกันอยู่สามทีม ตอนแรกเขาก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่ดีๆ นะครับ นัดล่าสุดเขาหลุดอีกแล้วก่อนหน้านี้เขาก็หลุดมาเมื่อกลางสัปดาห์ เมื่อคืนนี้เขาก็หลุดตอนนี้นะฮะมันไม่ใช่แค่หลุดอย่างเดียวมีปัญหาภายในทีมอีกโมซาร่ากับเจอร์เก้นคล็อปนะถกเถียง นะครับมีปากมีเสียงกัน โอ้โหหนักเลยอาการหนักเลยสถานการณ์ย่ำแย่ ถ้าอาร์เซนอลถ้าแมนซิตี้ชนะอีก นะครับ โอ้โหลองนึกดูถ้าวันนี้แมนซิตี้ชนะเอาแค่แมนซิตี้ก่อน นะครับลิเวอร์พูลจะถูกทิ้งสี่แต้ม และแมนซิตี้แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดถ้าเขาเก็บตกนัดที่เขามีอยู่ในมือได้อีกเขาก็จะทิ้งไปเป็นเจ็ดแต้ม ผู้พี่เหลือสามนัดนะครับ นะ เจอสเปอร์เจอแอสตันวิลล่าเจอวูฟ ต้องชนะให้ได้ทั้งสามนัด แล้วก็ต้องมาแช่งให้แมนซิตี้เนี่ยแพ้ นะทำแต้มหลุดทักสองสามนัด ว่าแล้ว นะ เอ้ย ว่าแล้วก็นึกถึง นึกถึงทีมตัวเองโอ้ย ดีกว่าเยอะ พวกพี่พรีดีกว่าเยอะ นะเรามาเป็นเด็กผีดูเนี่ยเจอเบิร์นลี่รองบ๊วยติดคอ จนต้องหัวเราะออกมาเป็นภาษามอนเตเนโกร พ่อไงตัด